ไปมโหสถ
ผู้ข้าอย่างแน่นอนที่นำความลับของพระองค์ไปบอกแก่มโหสถ
อย่าทรงกังวลพระทัยไปเลยเพคะ องค์มหาเทวีทรงกระทำทุกอย่างด้วยเจตนาดี คือช่วยเหลือชีวิตผู้บริสุทธิ์ และอีกอย่างเพื่อไม่ให้องค์มหาราชต้องทรงรู้สึกไม่สบายพระทัยไปตลอดพระชนชีพ องค์มหาเทวีย่อมไม่มีความผิดเพคะ
กันนั้นก็เถิด พระองค์ต้องไม่ยกโทษให้ข้าอย่างแน่นอน
ทรงวางพระทัยในท่านพี่มโหสถอนุชาของพระองค์เถอะเพคะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตาม เขาย่อมตรึกตรองโดยอย่างรอบคอบ และที่สำคัญที่สุด การใดก็ตามที่จะทำให้องค์พระมหาเทวีต้องได้รับอันตราย เขาย่อมไม่ทำเป็นอันขาดเพคะ ทรงทำพระทัยให้สบายเถิดเพคะ พระเทวี
จริงเหรอท่านอาจารย์ทั้งสี่ ว่าพวกท่านมีความลับตามที่มโหสถได้กล่าวมาทั้งหมด
ไม่ไม่จริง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 พระเจ้าค่ะ
ถ้าหากท่านอาจารย์ทั้งสี่ให้การปฏิเสธ ข้าจะให้คนของข้าพิสูจน์ให้เห็นจริง
ว่าอย่างไรท่านอาจารย์ทั้งสี่ ถ้าหากพวกท่านยังปฏิเสธ และมโหสถสามารถพิสูจน์ความจริงได้ทุกสิ่งทุกอย่าง โทษของพวกเจ้าจะเพิ่มกว่าเดิมเป็นสองเท่า
ขอเดชะ ข้าพระองค์ผิดไปแล้วพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะข้าพระองค์ยอมรับผิดพระเจ้าค่ะ
ให้อภัยกับข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ต่อแต่นี้เป็นต้นไป ข้าพระองค์จะยึดมั่นอยู่ในศีลในธรรมไม่กระทำความชั่วอีกต่อไปแล้วพระเจ้าค่ะ
ราชบุรุษ
พระเจ้าค่ะ
จงจับท่านอาจารย์ทั้งสี่ไปขังไว้เพื่อรอการลงโทษเดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะ
ขอเดชะมหาราช ข้าพระองค์อยากขอให้พระองค์ให้อภัยกับท่านอาจารย์ทั้งสี่ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
มโหสถ นี่เจ้าจะให้ข้าอภัยแก่ผู้ปองร้ายเจ้าอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นเหรอ
พระเจ้าค่ะ
อมราเทวี ป่านนี้ยังไม่มีใครออกมาจากท้องพระโรงเลย จะเป็นอย่างไรกันบ้างก็ไม่รู้
มหาเทวีอย่ากังวลพระทัยไปเลยเพคะ อมราเทวี ถ้าเกิดว่าองค์มหาเทวีกังวลพระทัยนักแล้วก็ ข้าว่าพวกเราเข้าไปใกล้ๆแถวท้องพระโรงดีกว่า เผื่อว่าอาจจะได้รู้ได้เห็นอะไรบ้าง จริงสิ พวกเราเป็นเมียเมียมองมองดีกว่าจะมานั่งคาดเดาเหตุการณ์ไปต่างๆเป็นแน่ทีเดียว งั้นพวกเรารีบไปกันเถอะ ช้าก่อนสหายข้า
เหตุใดเจ้าจึงห้ามพวกนางไว้อมราเทวี
พระหม่อมฉันเห็นว่าการไม่ไปดีกว่าการไปเพคะ ทรงวางพระทัย ท่านพี่มโหสถไม่จักปล่อยให้องค์มหาเทวีต้องทรงกระทบกระเทือนแน่นอนเพคะ
มโหสถ ในเมื่อเจ้าขอชีวิตของคนพวกนี้ไว้ ข้าก็ยกให้ ต่อไปนี้คนชั่วสี่คนนี้จะต้องตกเป็นทาสของเจ้าตลอดไป
ขอเดชะ ข้าพระองค์หารับได้ไหมพระเจ้าค่ะ
เพราะเหตุใด เจ้าจึงรับคนพวกนี้ไม่ได้
ข้าพระองค์รับไม่ได้ก็เพราะ ท่านอาจารย์ทั้งสี่มีอาวุโสกว่าข้าพระองค์มากนัก แล้วอีกประการหนึ่ง ข้าพระองค์ก็ได้ให้ความเคารพนับถือท่านอาจารย์ทั้งสี่ตลอดมา ด้วยเหตุนี้ ข้าพระองค์จึงรับบุคคลที่ข้าพระองค์เคารพนับถือไว้ในฐานะทาสมิได้พระเจ้าค่ะ
เช่นนั้น ข้าจะเนรเทศมันไปให้พ้นพ้น ข้าไม่อยากเห็นหน้าพวกมันอีกต่อไป
ขอเดชะ ท่านอาจารย์ทั้งสี่ต่างก็เป็นข้ารับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท มาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระอัยกาของพระองค์ ดังนั้น คุณงามความดีต่างๆก็มีมากมาย เมื่อเป็นเช่นนี้ จะเนรเทศออกไปจากดินแดนที่เคยทำคุณประโยชน์ให้นั้นหาควรไม่พระเจ้าค่ะ
เจ้าช่างเป็นคนดีนัก เอาล่ะ เจ้าต้องการให้ข้าทำเช่นไรกับคนทั้งสี่ก็บอกมา
มหาราช เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ท่านอาจารย์ทั้งสี่ ต่างก็ได้รับความทุกข์ทรมานมามากพอแล้วจากการกระทำของตนเอง คนที่มีจิตใจคิดอาฆาตพยาบาท ชีวิตก็จะหาความสงบสุขมิได้ ดังนั้น ข้าพระองค์จึงอยากจะขอให้พระองค์ประทานอภัยโทษให้กับท่านอาจารย์ทั้งสี่ และให้กลับคืนตำแหน่งสู่ฐานันดรเช่นเดิม เมื่อเป็นเช่นนี้ พระองค์ก็จะได้รับการสรรเสริญจากบุคคลทั่วไป ถึงความมีน้ำพระทัยด้วยพระเจ้าค่ะ
ข้า ข้าไม่รู้จะกล่าวเช่นไร ให้สาสมกับความมีน้ำใจอย่างเจ้า นอกจาก มโหสถ จงรับความเคารพจากข้าด้วยเถิด
ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์อย่าทำเช่นนี้เลย ข้าขอร้อง
ข้าก็ด้วย
ข้าก็เช่นกัน มโหสถ ท่านชนะใจพวกข้า โดยเด็ดขาด
เดี๋ยวนี้ฉันมั่นใจ ไม่กังวลเรื่อง
ความจริงนะท่านเสนาบดีน่าจะทรมานไอ้พวกนี้มันมากสักหน่อย จะได้สมกับที่สร้างเวรสร้างกรรมเอาไว้
ท่านชัยยัน ท่านเสนาบดีก็บอกอยู่แล้วเนี่ย ว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรไงล่ะ และนี่ท่านยุท่านเสนาบดีเนี่ยให้จองเวรอีกอย่างนั้นเหรอ
อืมความจริงมันก็น่าจะเป็นเช่นนั้น แต่คนอย่างนี้ต้องทำให้เข็ดหลาบ
นอกจากข้าจะทำให้พวกท่านผิดหวังที่ไม่สามารถจองเวรจองกรรมกับผู้ใดได้แล้ว ข้ายังมีเรื่องที่ต้องขอร้องพวกท่านอีก เมื่อสักครู่ในท้องพระโรง พวกท่านก็ได้ยินแล้วใช่หรือไม่ว่า ทุกคืนแรมวันอุโบสถ เจ้ายักษ์นรเทพจะเข้ามาสิงร่างท่านอาจารย์กามินให้ได้รับความทุกข์ทรมาน ข้าจึงอยากขอร้องให้พวกท่านไปช่วยปราบยักษ์นรเทพ เพื่อช่วยเหลือท่านอาจารย์กามินให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานนั้นด้วยเถิด
นายท่าน
เออ ท่านลุงเจ้าขาเชิญดื่มนมให้สบายใจก่อนสิเจ้าค่ะ
<laughs> จ๊ะ อีนี่พอดื่มนมแล้วนะเจ้าค่ะก็รับประทานขนมได้เลยเจ้าค่ะรับรองอร่อยอร่อยเจ้าค่ะ
อ๋อ นี่เจ้าคงแอบชิมแล้วสินะจ๊ะถึงได้รู้ว่าอร่อยอ่ะชะ
ทำอะไรทำไมเป็นอะไรเนื่อเมื่อฉันเป็นคนทำฉันก็ต้องมีสิทธิ์ชิมก่อนสิจริงไหมล่ะจ๊ะไม่งั้นจะรู้ได้ยังไงว่าอร่อยหรือไม่อร่อยจริงไหมเจ้าค่ะท่านลุงเอ้ยนายท่านเจ้าค่ะ
นี่พวกเจ้าจะไปไหนก็ไปข้ารำคาญ
ได้ยินหรือยังล่ะว่าท่านลุงอะไล่พวกเจ้าไปสิยืนเสนอหน้าอยู่นั่นแหละอุ๊ยไปแล้วเจ้าค่ะไปแล้ว
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ไปก็รีบไปสิเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เออท่านลุง
เจ้าก็ด้วยออกไป
ท่านลุงอ่ะท่านลุงไล่หลานทำไมอ่ะ
เจ้าจะออกไปจากตรงนี้หรือจะกลับไปบ้านเจ้าก็ไปเลย
ท่านลุงอ่ะ
ทั้งสี่บัณฑิตคิดอ่าน เหตุการณ์วนเวียนเปลี่ยนพัน ที่เคยให้ร้ายแก่กัน มาพลันกลับกลายไมตรี น้ำใจอักโคมโหสถ เปลืองปลดเครื่องขัดบัดสี สาบซึ้งคุณงามความดีเสียใจสิ่งที่ เคยทำ
หาย ข้าว่ามันคงอยู่แถวนี้แน่นอน เออท่านเสนาบดีคิดอย่างไรนะ ให้เรามาปราบยักษ์นรเทพเนี่ยฮะ ความจริงให้สิงท่านกาเมนอยู่ก็ดีอยู่แล้วฮะ จะได้เข็ดหลาบซะบ้างไง
อย่ามัวบ่นอยู่เลยนะท่านมารุต ช่วยเขาเรียกยักษ์นรเทพออกมาเถอะ เจ้านรเทพ ออกมาสิ ออกมาสู้กับข้า มดหัวอยู่ที่ไหน
เจ้ายักษ์นรเทพ เจ้าอยู่ไหน เสียเวลาข้าออกมาสิ
ออกมาเจอกับข้าดีกว่า ออกมาเลย
อ๋อ พวกข้าเอง
เหตุใดนะกลับจะเข้าเฝ้ามโหสถก็ปลีกตัวไปอยู่คนเดียวในห้องเงียบๆโดยที่ไม่ยอมออกมาเลย
อ๋อ นายหญิงเจ้าขา ให้บ่าวเข้าไปตามมานะเจ้าคะ
อุ้ยนายหญิงเจ้าขา นายหญิงเจ้าขาให้บ่าวไปตามดีกว่าเจ้าค่ะนางเมตตาไม่ได้เรื่องเจ้าค่ะเสียงก็แหบแห้งเจ้าค่ะ
ก็เพราะโรตีพี่สาลีนั่นแหละ
กินเข้าไปมา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเถียงกัน ไม่ต้องไปทั้งสองคนนั่นแหละ เจ้าเลี้ยงมโหสถมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเจ้าไม่รู้เลยหรือว่า เวลาใดนายของเจ้าต้องการความสงบ
ท่านแม่อย่าเป็นห่วงเลยจ้ะที่ท่านพี่ยังไม่ออกมาอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ต้องทำจ้ะ
อมราเทวีเจ้านี่ช่างใจเย็นซะจริงๆสมกับเป็นเมียมโหสถ ดูเลยสามีกลับจากเข้าเฝ้าอยู่ในห้องคนเดียวเนี่ยเจ้ายังจะบอกว่าให้ใจเย็น
เอาเถอะ ในเมื่อไม่มีเรื่องอันใดแล้ว ทุกอย่างจบลงด้วยดีแล้วก็แล้วกันไป
แผ่จิตเมตตาเปี่ยมล้นศรัทธา มุ่งมั่น ความดี ช่วยเหลือ สัตว์โลกพ้นโศก มองสี เทพมนุษย์อสุรี ไม่มี เว้นวาง
มาแล้ว ใจนายกะไม่ใช่ รีบหนีแล้วไม่ต้องเป็นห่วงฮะท่านละแม่ระวังตัวให้ดีเจ้านรเทพมาร้ายจริงๆ
ดูก่อนยักษ์นรเทพ สิ่งมีชีวิตในโลกหาควรเบียดเบียนกันไม่
เจ้าเป็นใคร อาจมาเรียกข้า
ข้าจะมาชี้หนทางอันถูกต้องให้กับเจ้า เราทั้งหลายควรอยู่ในโลกด้วยความเห็นอกเห็นใจและให้อภัยกัน ท่านอาจารย์กามินได้กระทำการล่วงเกินเจ้าด้วยความไม่รู้ จึงเป็นการไม่บังควรที่เจ้าจะก่อให้เกิดความอาฆาตพยาบาท และเข้าสิงร่าง ในวันอุโบสถคืนแรม เพื่อก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานและความอับอาย
มนุษย์น้อยเจ้าไม่มีสิทธิ์บังอาจมาสั่งสอนข้า เถอะ ถ้าเจ้าจะให้ข้าอภัยให้แก่ผู้ผู้ไม่รู้กาลเทศะผู้นั้นแล้วก็ เจ้าจะต้องทำตามข้อแม้ของข้าเสียก่อน
ข้อแม้ของเจ้ามีว่าอย่างไร
เจ้าชนะข้าได้ ข้าจะยอมทำตามทุกอย่างที่เจ้าต้องการ เจ้าจะต้องเป็นทาสข้าตลอดไป
ตกลง เจ้าต้องการให้ข้าทำสิ่งใดก็ว่ามาเถิด
<laughs> ดีมาก ชอบความกล้าหาญของเจ้า ถ้าหากเจ้าสามารถสงบพายุ อันเกิดจากอำนาจจิตของข้าได้ ถือว่าเจ้าชนะข้าได้ พายุนี้แทนที่อารมณ์แห่งความอาฆาตที่ข้ามีต่อมนุษย์ผู้องอาจผู้นั้น <laughs>
ข้าพร้อมแล้ว
ท่านเอาชนะข้าได้แล้ว ท่านผู้เจริญ ต่อนนี้ไป ข้าขอเป็นทาสรับใช้ท่าน
ข้ามิอาจรับใครเป็นทาสได้ นับแต่นี้ต่อไป ขอให้เจ้าจงหมั่นรักษาศีลและบำเพ็ญตนอยู่ในความถูกต้องดีงาม เพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดไป
ข้าจะขอปฏิบัติตามคำของท่านทุกอย่างท่านมโหสถ
มีกุมาราอยู่ยังแคว้นแดนกรุงไกล นามรำลือไปมโหสถ
เอา เอาเหล้ายาปลาปิ้งมาน้อมใจท่านราชบัณฑิตให้แช่มชื่นกันหน่อยอ่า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 
นี่เจ้าค่ะ นี่เจ้าค่ะนี่เจ้าค่ะแหมเธอ
โอ้ย
บรรยากาศสงบเงียบแบบนี้เราน่าจะไปหานางรำที่มีรูปร่างสวยสดงดงาม
เออ เออ
มาเริงระบำรำฟ้อนให้เจ้านายท่านได้ชื่นชมดีไหมล่ะเธอดีสิข้าจะไปอยู่นี่แหละ
เดี๋ยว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 ก่อนอย่าเพิ่งไปไปแล้วนะก็ไปหาเครื่องดองของเมามาเพิ่มเติมอีกรู้สึกว่า ท่านเจ้านาย จะเหงาเหงาอยู่อ่ะ
รับรองว่าข้าไม่ลืมแน่
ไป เออเออไล่ไล่ ไล่ไล่ใครเหรือเจ้าคะ
โถ่ไว้ก็ไล่พวกเจ้านั่นแหละ เนี่ยไล่ของพวกเนี้ยเอาไปให้พ้นด้วย นางลงนางรำไม่ต้องเอามา ไปสำคัญที่สุดไม่ต้องให้ข้าเห็นหน้าอีกต่อไป ทำพูดกันเองนะเฮ้ย ไอ้
นี่พี่สารี
อะไร
เมื่อไหร่จะร้อยเสร็จสักทีฮะ
ก็ตาข้าไม่ค่อยดีเออ
พักถาวรซะสิ
น้าเมตตาป้าสรี
แม่หญิงเหรอเจ้าค่ะ
ข้ามีเรื่องที่ท่านพี่มโหสถฝากไว้วานท่านทั้งสองไว้
ตายแล้วทำไมต้องใช้คำว่าไหว้วานนะเจ้าคะมันบาปกรรมเปล่าๆเรียกว่าใช้จะเหมาะสมกว่านะเจ้าคะ
นี่แม่เมตตา
อีพี่สาลีนี่
มาตีฉันเรื่องอะไร
มันเจ็บอ่ะ
นายหญิงมีปิยวาจาเมื่อจะใช้คนท่านก็พูดจาไพเราะแล้วเจ้ายังจะให้ท่านพูดคำว่าใช้อีกเหรอ
อย่าเรียกคำว่าใช้สิจ๊ะป้าสารีเพราะท่านพี่ไม่ได้เห็นท่านทั้งสองเป็นเหมือนนางทาสีหากเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ที่เคยเลี้ยงท่านพี่มาเมื่อครั้งยังเยาว์และเรื่องที่จะให้ทำเนี้ยก็เป็นเรื่องสำคัญด้วย
มีเรื่องสำคัญอะไรเหรอเจ้าคะ
เรื่องสำคัญอะไรเหรอเจ้าคะ
ท่านพี่สั่งให้นำแท่งยานี้ไปให้อาจารย์ปุกกุสะให้ทาจนครบสามวันเมื่อหายดีแล้วค่อยนำมาคืน
อ้าว
นี่นี่มันหออะไรกันเนี่ยข้าไม่เข้าใจเลยฮะ
นี่คือโอสถวิเศษของนายน้อยของข้าแล้วก็บอกว่าให้เอามาให้ท่านอาจารย์ปุกุสะ
ใช่แท่งโอสถวิเศษแท่งนี้สามารถที่จะใช้ทาแผลแล้วก็รักษาโรคต่างๆให้หายได้ภายในสามวัน
ใช่
นายน้อยของข้าสั่งว่าให้ท่านเนี่ยทาให้ครบสามวันเมื่อครบสามวันแล้วก็ให้นำไปคืนนายน้อยของข้า
ถูกต้องแล้วพี่สารีแล้วถ้าหากว่าอาการหายขึ้นและหายแล้วเนี่ยนะให้สำนึกบุญคุณของนายน้อยของข้าด้วยล่ะเพราะว่านายน้อยของข้าเนี่ยแสนจะเป็นคนที่ใจดีและมีเมตตากรุณาทุกๆคนแต่คนบางคนที่ชั่ว ไม่สำนึกบุญคุณ มีแต่จิตใจร้าย ชั่วร้าย แล้วก็ยังแก่แล้วก็แก่เลยไม่มีความคิด มีแต่หาเรื่องใส่ร้ายป้ายสีนายน้อยของข้าอยู่เรื่อยๆ เชอะ
จ้า แล้วข้าจะนำไปคืน สั่งบอกท่านเสนาบดีด้วยนะว่าข้าขอบใจมากแล้วก็ไม่ลืมบุญคุณเลย
ดี ดีมากที่ท่านรู้จักใช้คำพูดคำนี้ดีมากๆ กลับกันเถอะเมตตาไม่อยากอยู่นาน
ฉันก็ไม่อยากอยู่หรอกพี่สารียิ่งอยู่ยิ่งเหม็น ไปเถอะ
ท่านพี่กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
แล้วเรื่องแท่งโอสถที่ข้าให้นำไปมอบท่านอาจารย์ปุกุสะเรียบร้อยแล้วหรือยัง
ข้าทำตามที่ท่านสั่งเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วท่านไปพบท่านพ่อท่านแม่มาหรือยังจ๊ะ
ยัง มีอะไรหรือ
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะเพียงแต่ข้าคิดว่าท่านควรจะไปพบท่านพ่อท่านแม่ซะก่อนเพราะท่านทั้งสองเป็นห่วงท่านพี่มากเมื่อรู้ว่าท่านพี่ไปเข้าเฝ้าองค์มหาราช
แล้วเจ้าล่ะ เป็นห่วงข้าหรือเปล่า อมราเทวี ถ้าหากให้ย้อนกลับไปใหม่ได้ ข้าก็คงเลือกเจ้าเป็นคู่ครองอยู่นั่นเอง
ท่านปุกุสะ นี่ท่านแสบมากเลยเหรอ โอ้ย อดทน อดทนจ้ะ สหายปุกุสะ ไหนลองให้ข้าดูแผลของท่านหน่อยสิ โอ้ย ดูนี่ตา ท่านปุกุสะนี่แผลของท่านหายจริงๆด้วยโอ้ยทำไมถึงมหัศจรรย์เช่นนี้โอ้ยนี่ท่านหายแล้ว
ทำไมอ่ะ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
หายหาย
หายจริงๆด้วย ข้าหายแล้วท่านกามินข้าหายแล้ว ท่านเพนกะท่านเทวิน ท่านดูข้าหายแล้วนี่ เห็นไหมโอ้โห หายแล้ว
แท่งโอสถแท่งนี้นี่ช่างวิเศษจริงๆนะเนี่ยถ้าโดยผู้เป็นเจ้าของนะต้องวิเศษมากกว่านี้และเขามีน้ำใจด้วยก็จะหาไม่ได้อีกแล้ว
ข้าเห็นเช่นนี้แล้ว ข้าละอายใจตัวเองจริงๆ ไอ้แค่โกนหัว โกนหนวดโกนเคราเมื่อครั้งนั้นนะ มันยังไม่สะสม
ข้าเองก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันสหาย เรามาตั้งต้นกันใหม่เถิด แต่นี้ต่อไปนะ พวกเราจักดำรงอยู่ในศีลในธรรม มุ่งมั่นรับใช้บ้านเมืองด้วยความสุจริต
และเต็มกำลังความสามารถ